ผิดพรือลูก ผมได้รู้ว่าทองลงสมัครเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้วย ผมไม่ลงเนี่ย พรือ ทองนี่รู้แรงเนี่ย รู้ดิน รู้ฟ้า รู้ลม รู้ไฟ รู้เหลือไทยรัฐ รู้เหลือเดลินิวส์ รู้เหลือไอทีวี สองสิ่งที่ทองนี่ไม่รู้ พรือลูก อ๋อ มันนั้นแต่ว่าเหล้าไม่รู้จักซื้อเลย เครื่องดื่มกินของเพื่อนโย นี่คือทอง ให้พบจับใจใครนับพี่น้องลูกหลานพี่น้องมันเป้จับใจใคร แล้วมือไว้อาจารย์เด้อ อย่าเซ็นเพื่อที่พักนี่อยู่เยี่ยวแม็กไม่ใช่อาจารย์โร นี่คือทอง โอ้ พบได้ตัวน้อยลูกหลานแม่เอ้ย พ่อมึงกับกูอย่าคนเลยนะลูก ซื้อเบียร์นะบ้าขวดที่ทันทีแล้วโปร่ง นี่คือทอง แล้วเถียงอาจารย์เด้อ เถียงนี่เมียมันเรื่องนี้ดู เมียมันรู้ เมียมันรู้ดินรู้ฟ้ารู้ลมรู้ไฟรู้เจ้าใครรักใครเตะในรู้เม็ดแรงลูกเพื่อนจะลูกเองตามผัวมัดไม่ได้แต่คนหนึ่งแล้ว นี่คือไอ้ทอง นั่นโบ อาจารย์คิดแล้ว แต่ทุกสิ่งนี่สารมัดในบ้านไม่รู้ ต้องเอาสารบ้านผม ท่านประธานครับ ผมขอประท้วงครับ ขอประท้วงครับท่านประธานที่เคารพ เรามาพูดกันเรื่องการตัดสินเพลงนะครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องแม่อีมสารนะครับ คนละเรื่องนะ ขอให้ท่านประธานชี้แนะเพื่อนสมาชิกพูดอยู่ในประเด็นด้วยนะครับท่านประธาน ขอประท้วงนะครับท่านประธาน ท่านประธานขอประท้วงครับ ท่านประธานขอประท้วงครับ ประท้วงให้ได้เขาเหลาเหรอมึง หัวก็กินหน่อกล้วยนะครับ ไปยิงไป หัวกินหน่อกล้วยหนังประท้วง เอามือลงลูกนายทอง ครับ ขอบคุณท่านประธานครับ ครับ พูดเอ็มก้าวเหลืองก็ได้ลูกเขา คือประเด็นทองนะ แต่จริงเรื่องนี้ไม่ต้องให้ยุ่งถึงอาจารย์หรอก ต้องคิดอย่างนั้นแหละ ของทุกอย่างมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุง เข้าใจไหม ต้องเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเพื่อ เอ้า ต้องย้อนไปในสมัยอดีต สมัยก่อนเราจะใช้สิ่งห่อของ สิ่งของก็ใช้ใบไม้ ใบปล้อง ใบแรด ใบตัง พี่น้องชาวอีสานก็ใช้ใบสัก ก็ใช้ใบเหียงห่อของ พอในทีหลังถุงพลาสติกมา ใบไม้หมดหน้าที่ แต่แรกหาเมียให้ลูก หาลูกใภ้ก็ต้องเอาผู้หญิงที่ฟัดข้าวเป็น นวดข้าวเป็น ใครฟัดข้าวไม่เป็น ใช้ด้งไม่เป็นก็ไม่เอา แต่เบอร์นี้ด้งไม่ต้องแล้ว ข้าวไม่ต้องฟัด เครื่องสีมันฟัดมาให้เอง ด้งก็เลยหมดหน้าที่ ไอ้การพัฒนามันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แรกแต่ต้องรามก็เรียนกันทั่วประเทศนี่ อาจารย์สอนจากมหาลัย รามคำแหงหัวหมากรู้ใจไปปรากฏอยู่บ้านเราสนามบินสังกัน อาจารย์รอคออยู่หนูกัน นั่นคือความเจริญรุ่งเรือง อเมริกาก็ไปบอกอัฟกานิสถานก็ส่งดาวเทียมไปดวงก่อน มีหัวดิจิตอล เครื่องบิน B-52 ทุกระเบิด ในระเบิดติดหัวดิจิตอล เข้าไปในถ้ำมาไม้กระทึก ลูกระเบิดถอยหลบ เปิดขึ้นบอกดาวเทียมว่าไม่มีคน ดาวเทียมสั่งหลบ มึงเห็นไหมนะ เจ้าก็ตั้งรับบัตรยาตู้ ไม้คน มึงคิดดิ นั่นท่านรองอธิการโกธิตบอกกันต่อไป นายรองต้องจบนิติ จบรองต้องก็เข้าตึง เขาตั้งกันแม็กเดียวหน้าน้อยนี่ แต่จูงควายแบกไก่ออกไปตามได้ แต่มึงจูงควายนี่แต่บ้านเชียงรายอาจารย์แหละครับ คนเดินก็นุ่งกางเกง นุ่งผ้าถุง ยังต้องคนเดียวนี่นุ่งผ้าถุงจูงเบน ถือกริชกัน เขารักษาวัฒนธรรมเขา พอฝนตกอันนี้ตัดใบกล้วยไม่ได้ แทงกับกริช พอใบกล้วยขาดฝนแล้งแล้วยามเหลือ แต่แทง แต่มึงพอปีทับก็จะได้แล้งก็ได้กิน วัฒนธรรมมันล้ำค่า แต่มันต้องให้ทันกับสมัยเลยต่อ นี่ตอนนี้มึงเห็นไหม เขาเรียนว่าเราต้องทันกับอารยธรรมประเทศของเรา ไม่ใช่เราทิ้ง เรารู้กัน แล้วมันอีกเว้ย เว้ย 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 เนี่ย เลยทำ เลยทำเนี่ย มันคิดแบบนี้ คือคนทุก